มากันที่ไวยากรณ์หัวข้อที่ 11 ค่ะ เป็นเรื่องของ何々にとっては何々にとっても何々にとってのนะคะ ตัว คำว่า何々にとってเนี่ยมีความหมายในตัวเขาว่าสำหรับอยู่แล้วนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้ก็ เป็นเซตเดียวกันกับที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยค่ะ คือวางคำนามไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยนิโทเตะนะคะ ก็จะมีความหมายว่าสำหรับนามตัวนั้นๆ ทั้งนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะให้จำอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็น point ของ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็คือ ประโยคที่ตามมาด้านหลังนะคะ จะเป็นความคิด เป็นการประเมินค่า เป็นความรู้สึกความนึกคิดของผู้พูดนะคะ เป็นการประเมิน ในสายตาของผู้พูด ในความคิดของผู้พูดเองนะคะ จะไม่ใช้ คำแกรมมาตัวนี้นะคะ ในการพูดถึงความคิดของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวมาดูประโยคตัวอย่างกันก่อนนะคะ จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างประโยคแรกนะคะ家族は私にとって何よりも大切なものです。家族は私にとって何よりも大切なものですนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าครอบครัวเนี่ยสำหรับฉันแล้ว เป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นะคะ จะเห็นว่า ด้านหน้าก็เป็นคำนามใช่ไหมคะ คือสำหรับใครสำหรับฉันนะคะ ภาพแสดงด้านหลังก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด นะคะ เป็นสิ่งนี้ เป็นความรู้สึกนึกคิดของผู้ที่พูด มันมาจากการประเมินค่าของผู้พูดเองว่า ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด อย่างนี้นะคะ ต่อมามาดูที่ประโยคที่2นะคะ ประโยคที่2ค่ะ国民にとっては首相は正直する方がいい。国民にとっては首相は正直する方がいいนะคะ
ค่ะ ค่ะ จะรับเป็นน้องเพิ่ม
正直する方がいいนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ อยากจะให้ดูนิดนึงว่า
ถ้าว่าน้องเพิ่มได้ส่ง
สำหรับประชาชนแล้ว
เลย ค่ะ
สำหรับประชาชนแล้ว
เดี๋ยวรบกวนแจ้งชื่อกับ
นายกรัฐมนตรีเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยซื่อสัตย์เนี่ยย่อมดีกว่า
เบอร์เบอร์ติดต่อได้
นะคะ ทั้งนี้เนี่ยประโยคนี้อยากจะให้ดูนิดนึงว่า
084 ค่ะ
เราอาจจะบอกว่าอ้าวไหนบอกว่าเป็นความรู้สึกความนึกคิดของเป็นความรู้สึกความนึกคิดการประเมินค่าของผู้พูดไง
204 248 ค่ะ
แล้วทำไมถึง
คุณ
ใช้ บุรุษ ที่3คือที่เราไม่ได้พูดเป็นผู้อื่นนะคะเอาผู้ที่มาเป็นにとってได้คืออย่างที่บอกนะคะว่าเป็นความรู้สึกเป็นการประเมินค่าของผู้พูด เนี่ยคือการประเมินค่าของผู้พูดค่ะผู้พูดประเมินค่าว่า สำหรับประชาชนแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีเนี่ยซื่อสัตย์ย่อมดีกว่า นะคะคือผู้พูด ประเมินและคิดว่ามันเป็นเช่นนั้นนะคะ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
ตรงนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ คือด้านหน้าにとってเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นวาตาชิวาตาชิหรือเป็นประธานบุรุษที่หนึ่งเสมอไปเป็นเรื่องอื่นก็ได้แต่ว่าต้องเป็นสิ่งที่ผู้พูดเนี่ย เหมือนกับฟันธงอะค่ะว่า ฉันคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ฉันรู้สึกว่ามันใช่อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูค่ะ正直する方がいいตรงนี้นะคะที่ไม่ได้ใช้した方がいいเพราะว่าした方がいいเป็นเรื่องของการแนะนำ ถูกไหมคะ มันมีความหมายว่าทำอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกันนะคะตรงนี้ก็อย่างนี้ย่อมดีกว่าเหมือนกันนะคะมีความหมายเหมือนกันแต่อันนี้คือการพูดถึงการเปรียบเทียบ2อย่างนะคะ การเปรียบเทียบว่าอย่างไหนดีกว่าอย่างไหนนะคะถ้าพูดถึงแบบนี้ค่ะไม่ได้เป็นการแนะนำไม่ได้เป็นการ advice เราจะใช้ เป็น ดิกฟอร์ม แล้วตามด้วย ほうがいいนะคะอันนี้น่าจะอยู่ในระดับ3นะคะต่อไปค่ะมาดูที่ข้อที่3กันค่ะ誰にとっても教育が必要です。誰にとっても教育が必要ですนะคะสำหรับประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ไม่ว่า สำหรับใครก็ตามไม่ว่ากับใครก็ตาม นะคะにとってもにとってแปลว่าสำหรับにとってもจะแปลว่าไม่ว่าสำหรับจุดๆๆก็ตาม ก็เลยใช้กับ誰にとってもนะคะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นอันนี้นี่ก็คือเป็นการประเมินค่าของผู้พูดเหมือนกันผู้พูดคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย การศึกษาอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนก็ได้ใช่ไหมคะในความเป็นจริงแล้วอะ แต่ว่าผู้พูดเนี่ยประเมินค่าว่าเช่นนี้คิดเช่นนี้ค่ะแล้วก็พูดออกมานะคะจึงจะเป็นในลักษณะจะใช้ในลักษณะにとってได้ค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูประโยคตัวอย่างประโยคสุดท้ายกันค่ะ失業問題は今年の卒業生にとっての不安です。失業問題は今年の卒業生にとっての不安ですนะคะประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่าปัญหาการว่างงานเนี่ยเป็นความวิตกกังวลนะคะสำหรับบัณฑิตในปีนี้ค่ะ เรานี่ก็คือการ ความรู้สึกนึกคิดการประเมินจากสายตาของผู้พูดเองเหมือนกันนะคะ คือความจริงแล้วบัณฑิตอาจจะไม่ได้กังวลก็ได้ แต่ว่าความจริงแล้วกังวลใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ ปีนี้บัณฑิตก็กังวลกันทุกคนเลยว่าจะว่างงานหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ในเรื่องของนานินานินิโทเตะค่ะ เราก็ยังคงจะเรียนกันในแกรมมาที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อยู่เรื่อยๆเลย ก็สำหรับนิโทเตโนะก็เหมือนข้อเมื่อกี้ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เหมือนนิซีเตะเลย คือด้านหน้าเป็นนาม ด้านหลังเป็นนาม แล้วเชื่อมกันก็เลยใช้นิโทเตโนะไม่ใช่นิโทเตะเฉยๆ เติมโนะเข้าไปด้วย เพราะว่าเป็นคำนามทั้งคู่ นะคะ ก็อิงหลักพื้นฐานเบื้องต้นด้วยอะค่ะ ไม่มีอะไรยาก